สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะคะ อย่างแรกก็คือรำข้าวค่ะ ต่อไปนะคะเป็นปุ๋ยยูเรียค่ะเพื่อนๆ ปุ๋ยยูเรีย แล้วก็ กากน้ำตาลนะคะ มี3อย่างแค่นี้นะคะ เดี๋ยว วันนี้นะคะเป็นสูตรบำรุงวัวนะคะ เร่งการเป็นสัดนะคะบำรุงวัวให้อ้วนนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราใช้รำข้าว5ถ้วยนะคะ 1 2 3 4 5แป๊บหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเราจะใช้ยูเรีย2กำมือ 1 2 โอเค ครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกากน้ำตาลนะคะ กากน้ำตาลก็ใช้1ถ้วยค่ะเพื่อนๆอัตราส่วนนะคะให้ใช้อัตราส่วนประมาณนี้นะ แต่ว่าขนาดของถ้วยนะคะก็ไม่ได้กำหนดว่าเล็กใหญ่แค่ไหนนะ แต่ว่าถ้าใช้อันไหนก็ใช้อันนั้นตวงทุกอย่างไปนะคะ ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะวัวเขาจะกินดีมากเลย นะคะวัวจะชอบแทบทุกตัวนะ ต่อไปนะคะใส่น้ำเปล่าไปอีก10ถ้วยนะคะ ถ้วยที่ตวงนะคะให้ใช้อันเดียวกันกับที่ตวงรำนะคะตวงรำตวงกากน้ำตาลนะแต่ใช้อัตราส่วนเท่านี้นะคะ รสชาติของเขาก็จะออกเค็มๆนิดๆนะเค็มๆมันๆนิดๆเพราะว่ายูเรียมันจะออกรสเค็มนะคะแล้วทีเนี้ยมันจะไปทำให้วัวเรานะคะกินน้ำได้เยอะจะทำให้เหมือนแบบวัวเรามันกระหายน้ำอย่างนี้นะคะแล้วก็ไปช่วยในระบบย่อยนะคะ มีประโยชน์มากค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะอยากให้ลองทำดูเลยนะคะง่ายๆหาวัตถุดิบก็ง่ายๆเหมือนกันนะคะใช้ได้ที่คอกตายมีวัวเวลาซื้อวัวมานะคะจะเป็นวัวที่แบบผอมเนาะเราก็ถ่ายพยาธิให้วัวแล้วเราก็ใช้สูตรนี้ไปนะคะ ดีขึ้นมากได้ผลดีค่ะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ เราคนนะคะจนกว่ายูเรียจะละลายนะ ถ้ายูเรียละลายแล้วทุกอย่างเข้ากันดีก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆเอาไปให้วัวทานได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะก็ให้กินอาทิตย์ละครั้งก็พอนะคะเพื่อนๆ เพียงพอสำหรับวัวของเรานะคะทำให้อ้วนเร่งการเป็นสัดนะคะ ลองไปทำดูค่ะ คลิปนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย